อู้ มาแล้วครับมาแล้วครับปลาใหญ่ นะครับตัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับให้อาหารปลานะครับยามเย็นนะครับเป็นข้าวสุกนะครับ เดี๋ยวดูมันดิ้นนะครับ เห็นไหมมันเริ่มมาแล้วครับ นี่สั่นสะเทือนเลยครับปลาเยอะมากนะครับนี่นะครับข้าวนะครับ เป็นข้าวที่ได้จากการบิณฑบาตนะครับ แล้วก็เหลือนะครับเหลือยามเย็นก็เอาให้ปลานะครับเอาบุญนะครับ เยอะนะครับปลาที่สระหลวงนะครับ ดูนะครับมันดิ้นนะครับดูจังหวะมันดิ้นนะครับ เทคโนแดนเลยนะครับ เอ้ยเอ้ย ความอุดมสมบูรณ์นะครับในน้ำมีปลานะครับ อื้อหือ